หนังที่สร้างจากเรื่องจริงของการโจมตีในวันประกาศอิสรภาพของฟินแลนด์ และแขกภายในงานของชาติถูกจับเป็นตัวประกัน และพวกเขาต้องค้นหาว่าใครอยู่เบื้องหลังการโจมตี ซึ่งไม่ได้มีเพียงชีวิตมนุษย์ที่ต้องปกป้องเท่านั้น แต่รวมถึงอนาคตของทวีปยุโรปอีกด้วย สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้นั้นมีชื่อเรื่องว่า Attack on Finland และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่การเข้าโค้ดแบบคอมพิวเตอร์ และตัดมาที่การหาข้อมูลจากทั่วทุกมุมโลกของตำรวจ EU สลับกับฉากการเล็งสไนเปอร์ และภาพต่อมาก็ยังเผยให้เห็นแม็กเทนเนอร์ตัวละครเอกของเรื่อง ซึ่งเขานั้นก็ได้ไปหาซิลเวีย แม็กเนี่ยก็บอกกับซิลเวียว่า ตอนนี้เวลาไม่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่เราต้องคุยกัน ด้านซิลเวียเองนั้นก็บอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ และในตอนนั้นเองก็มีชายอีกคนช่วยซิลเวียยกของเพื่อใส่ท้ายรถให้เธอ ต่อมาที่เมืองทาลินซิลเวียนั้นก็ยังบอกว่ายังจับสัญญาณที่เครื่องมือของเธอได้อยู่ เราต้องไปต่อ จนกระทั่งมีเสียงสั่งการของมาลีที่เป็นผู้บัญชาการ แล้วก็ได้สั่งแม็กจากทางไกล เธอบอกว่าข้อมูลบ้านว่างเปล่า และบอกให้ระวังตัวไว้ด้วย แม็กเนี่ยก็ตอบมาลีว่าพวกเขามาถึงแล้วซิลเวียเนี่ยก็ถามแม็กว่านี่เป็นวันหยุดครั้งแรกของคุณเหรอ แม็กนั้นก็บอกว่าก็ไม่เท่าไหร่ จากนั้นรถ SUV ก็ได้ไปจอดที่หน้าบ้าน โดยให้ซิลเวียกับแม็กปีนขึ้นไป แม็กกับซิลเวียนั้นก็ได้เข้ามาในห้อง ซึ่งแม็กเองนั้นก็อึ้งกับภายในบ้าน ทั้งสองเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นไปชั้น 2 จนเข้ามาเห็นคอมพิวเตอร์ที่สามารถโจรกรรมข้อมูลบางอย่างออกมาได้ ซึ่งซิลเวียนั้นจึงทำการโจรกรรมข้อมูล โดยมีแม็กคอยระวังหลังให้เธอ พอแม็กเข้าไปเช็คที่ห้องห้องหนึ่ง เขาเนี่ยก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้อง และเธอก็อยู่ในสภาพหวาดกลัว แม็กเนี่ยก็ได้บอกให้เธอใจเย็นๆ จนท่าทีของเธออ่อนลง ก่อนจะรายงานให้มารีฟังว่ามีคนอยู่ที่นี่ด้วย และนี่ก็ไม่ใช่บ้านร้างแต่อย่างใด ด้านซิลเวียเนี่ยก็ขอเวลา 15 วิ แต่มารีที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกให้สองคนนั้นรีบออกมาเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นก็มีคนมาจู่โจมทำร้ายแม็กจนซิลเวียเนี่ยต้องยิงเพื่อป้องกันเขา แต่กลายเป็นว่าซิลเวียนั้นยิงพลาดไป ซิลเวียเนี่ยก็พยายามจะห้ามเลือดให้ และเป็นจังหวะเดียวกันที่พวกติดต่อได้บุกเข้ามา และก็โชคดีที่ซิลเวียกับแม็กนั้นหนีออกมาทัน ส่วนมารีก็ได้ถามว่าได้คอมพิวเตอร์ออกมาไหม แม็กนั้นก็บอกว่าเอาออกมาแล้ว ตัดมาที่ศูนย์บัญชาการแม็กเนี่ยมาหามารีเรื่องภารกิจเมื่อคืน ซึ่งมารีก็บอกว่าคนที่ซิลเวียยิงคือยูริติตอฟซึ่งเป็นลูกชายของลีโอนิดติตอฟแม็กเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของซิลเวียที่ช่วยเขา แต่มันคือความผิดพลาดของเขาเอง มารีนั้นก็บอกว่าเธอนั้นก็ไม่ได้โทษใคร ในตอนนี้พวกเขาสามารถติดตามข้อมูลของพวกติตอฟได้ไม่ยาก ถ้าแฮกข้อมูลออกมาได้ก็เอาผิดได้เช่นกัน และในตอนนี้การฟอกเงิน และการบิดเบือนข้อมูลเป็นมุกที่ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว มารีเนี่ยยังเสริมอีกว่าพวกติตอฟมีสายอยู่ที่รัสเซีย เธอจะอยู่ที่บรัสเซลส์ต่อไป ส่วนแม็กต้องกลับไปที่ฟินแลนด์ ซึ่งแม็กเองเนี่ยก็ไม่มีความเห็นอะไร ที่กรุงสต็อกโฮล์มตอนนี้ ผลจากการยิงคนในหน้าที่ทำให้ซิลเวียเนี่ยถูกพักงาน จนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้น ส่วนแม็กก็กลับฟินแลนด์ด้วยเช่นกัน และเขาก็ยืนยันว่าจะร่วมงานกับเธอต่อ กลับมาที่บ้านของซิลเวีย ซึ่งในตอนนี้เธอนั้นก็ได้อยู่กับลูกและสามี และหนังก็ได้ตัดมาที่ภายในเรือนจำ วาซาได้มาหาพ่อของเขาที่มีชื่อว่าบอริสลาฟที่เรือนจำ บอริสลาฟเนี่ยก็ถามวาซาว่าได้ดูหลุมศพของลาโดวันบ้างไหม วาซ่าเนี่ยก็ตอบความจริงว่ายังดูแลอยู่บอริสลาฟก็ยังถามต่อว่าอยากได้เงินไหมวาซ่าเนี่ยก็ปฏิเสธไปที่เขามานั้นเพราะเขาเป็นลูกเท่านั้นและนั่นก็กลายเป็นว่าวาซ่านั้นถูกบอริสลาฟตัดความสัมพันธ์พ่อลูกซึ่งตอนนี้วาซ่าก็กำลังโดนทวงเงินและนั่นก็ทำให้วาซ่าเนี่ยเครียดหนักมากต่อมาในขณะที่ฝนตกปล่อยๆแม็กนั้นก็ได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งรักษาความปลอดภัยเหมือนเดิมปีเตอร์ผู้เป็นหัวหน้าของแม็กก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นแม็กเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นความลับทำให้หัวหน้าเนี่ยแทบหมดคำจะพูดกับแม็กแล้วเขาก็เดินออกไปและในตอนนี้ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่วาซ่ากลับมาแล้วซึ่งเขานั้นก็กำลังสืบข้อมูลแต่หน้าจอนั้นก็ดับเอาดื้อๆทำให้วาซ่างงมากและมีข้อความได้ขึ้นมาว่าเราช่วยคุณได้และนั่นก็ทำให้วาซ่ารู้สึกสนใจขึ้นมาต่อมาวาซ่านัดพบกับอันเนียที่ร้านอาหารซึ่งอันเนียก็คือหญิงสาวที่เด้งกล่องข้อความมาหาเขาและเธอก็เป็นทนายอันเนียเนี่ยยื่นข้อเสนอที่ให้วาซ่าอึ้งว่ารู้ข้อมูลของเรื่องพ่อที่ติดคุกและพี่ชายที่เสียชีวิตต่อมาวันรุ่งขึ้นก็มีการแถลงข่าวว่านายพลโมเรลเขาพบประธาน EU เพื่อเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งมารีก็บอกกับแม็กว่าบุคคลนี้ต้องได้รับการปกป้องตลอดเวลาแม็กนั้นก็ขอลงมือแต่มารีเนี่ยก็บอกให้ช้าก่อนและได้คนที่มาแทนตรงนี้แล้วด้านซิลเวียก็โทรศัพท์หาแม็กเพราะไม่ได้เจอกันต้องนานเธอบอกกับแม็กว่าเธอจะกลับไปทำงานจึงได้นัดเขาเพราะว่าเธอจะต้องเดินทางซึ่งแม็กนั้นก็ได้นัดเจอเธอทางด้านวาซ่าก็นัดพบกับอันเนียที่สวนสาธารณะและลูกน้องบางส่วนรับวาซ่าขึ้นรถเพื่อพบใครบางคนที่โกดังเก่าแล้วเขาก็ได้พบกับโทมาซึ่งทั้งสองก็สวมกอดกันราวกับรู้จักกันมาก่อนและการวางแผนนั้นก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับหยิบหนังสือเดินทางปลอมคนละเล่มโดยพวกมันตั้งใจให้วาซ่าเป็นแกนนำในการปฏิบัติงานบางอย่างเนื่องจากพวกเขาเคยทำงานให้กับพ่อและพี่ชายของวาซ่าโดยจะต้องเตรียมตัวภายใน2อาทิตย์ที่จะถึงนี้ทางด้านแม็กในตอนนี้เขาเนี่ยก็กำลังเล่นที่ลานสนุกกับซินเวียพอเล่นเสร็จพวกเขาก็นั่งคุยกันซินเวียก็บอกว่างานที่เธอทำเป็นบอดี้การ์ดเพื่ออารักขากับนายพลโมเรลแล้วซินเวียก็ถามว่าทำไมแม็กยังไม่ลงเอยกับใครสักทีแม็กนั้นก็บอกว่ายังไม่เคยเจอคนที่ใช่ระหว่างทางแม็กเนี่ยก็ถามเรื่องสามีของเธอและเธอนั้นก็บอกว่าสามีของเธอเป็นพ่อที่ดีของลูกๆนี่แหละซึ่งทั้งสองนั้นก็นอนในห้องซิเวียด้วยกันจนถึงเช้าแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยต่อกันต่อมาแม็กกับซิเวียก็ได้มานั่งคุยกันเขาบอกว่าจะอยู่ที่นี่อีกคืนเพราะต้องทำหน้าที่ในช่วงวันประกาศอิสรภาพของฟินแลนด์ในวันที่6ธันวาเมื่อมาถึงฟินแลนด์ทางเข้างานก็มีการตรวจคนเข้าออกอย่างเคร่งครัดและเป็นเวลาเดียวกันกับที่วาซ่าและพรรคพวกมาเพื่อถล่มงานนี้ให้ราบคาบและมีระเบิดในกล่อง5ชุดเพื่อทำลายทุกคนและเปลี่ยนค่ำคืนนี้ให้เป็นค่ำคืนที่เลวร้ายที่สุดซิเวียทำหน้าที่อารักขานายพลโมเรลซึ่งเป็นนายพลจากฝรั่งเศสที่เชิญให้เธอเข้ามาในห้องซึ่งในตอนนี้พวกของวาซ่านั้นก็ได้ปลอมตัวเป็นตำรวจส่วนแม็กนั้นเขาก็ได้ทานอาหารและรอ standby อยู่ที่ห้องด้านอันเนียเองก็พร้อม standby ในชุดเด็กเสิร์ฟซึ่งอันเนียนั้นได้สอดแนมผ่านกล้องส่องทางไกลและสั่งการบางอย่างให้พวกของวาซ่าและในตอนนั้นเรื่องร้ายบางอย่างก็เกิดขึ้นเมื่อบอดี้การ์ดถูกหญิงที่ปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟลงมือในห้องน้ำด้วยสเปรย์พ่นสายตาจากนั้นหญิงคนนั้นก็เอาเทปปิดปากซึ่งภายในงานตอนนี้ก็เต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติมากมายที่กำลังเต้นรำกันและก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมาซึ่งทำให้แขกในงานนั้นตกใจ และพวกมันก็ล็อกประตูเพราะวางระเบิดประจำจุดเพื่อไม่ให้แขกในงานหลบหนีไปและมันเนี่ยก็ควบคุมวงจรปิดทั้งหมดวาซ่านั้นก็ได้สั่งให้ทุกคนหมอบลงและวาซ่าก็ได้สั่งให้ท่านโคกิสวูโอและภรรยาลุกขึ้นเพื่อจับเป็นตัวประกันซึ่งในตอนนี้รถตำรวจก็แห่ไปที่ทำเนียบประธานาธิบดีและได้รายงานว่ามีเสียงปืนดังขึ้นจากชั้น 2 และเป็นจังหวะที่ปีเตอร์โทรมาบอกกับแม็กเป็นผู้เจรจาปล่อยตัวประกันส่วนปีเตอร์นั้นก็รีบโทรหามารีทันทีด้านวาซ่าก็ได้รับคำสั่งจากอันเนียในการลงมือตลอดเวลาและตัวประกันคนต่อไปคือนายพลโมเรลโดยมีซินเวียอยู่ข้างนายพลด้วยวาซ่าก็ถามว่าซินเวียเป็นใครซึ่งนายพลนั้นก็กลบเกลื่อนว่าเธอมาเดทกับเขาอันเนียก็สั่งให้วาซ่ารวบตัวซินเวียมาด้วยทางด้านปีเตอร์ก็บอกกับแม็กอย่างมั่นใจว่าคนที่ลงมือทำนั้นต้องเป็นทหารรับจ้างซึ่งตอนนี้พวกมันก็คุมตัวผู้นำแต่ละประเทศอยู่อีกห้องหนึ่งแม็กก็พยายามเชื่อมต่อกับสัญญาณเพื่อเจรจาปล่อยตัวประกันกับวาซ่า วาซ่าเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายใครแม็กนั้นก็ถามว่าท่านโคสกิวูโอเป็นยังไงบ้างวาซ่านั้นก็บอกว่าดีและคนอื่นก็ปลอดภัยซึ่งแม็กนั้นก็ขอให้วาซ่าส่งรูปหรือข้อมูลเพื่อยืนยันข้อมูลตัวประกันแต่วาซ่าเนี่ยก็ต่อรองว่ามีของขวัญบางอย่างแล้วมันก็ตัดสายไปสักพักวาซ่าก็สั่งให้ตัวประกันที่อยู่ในห้องโถงชั้น2ลุกขึ้นยืนทั้งหมดเพื่อปล่อยตัวประกันชุดแรกออกมาด้านปีเตอร์ไม่เห็นแบบนั้นก็ได้สั่งให้ตำรวจคอยคุ้มกันไม่ให้ตัวประกันกระจายตัวแล้ววาซ่าก็โทรมาหาแม็กและบอกว่าตัวประกันชุดต่อไปจะไม่ถูกปล่อยด้านแม็กก็ถามว่าต้องการอะไรถึงทำแบบนั้นวาซ่าก็ได้สั่งให้ปล่อยตัวบอริสลาพ่อของเขาและส่งทางเฮลิคอปเตอร์เพื่อมาที่นี่และพอไปที่สนามบินต้องการคนที่แลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลภายใน30นาทีโคสกี้ฝ่ายไอทีของทีมเนี่ยก็ได้บอกกับแม็กว่าหาพิกัดเจอแล้วซึ่งต้องเตรียมเครื่องบินส่วนตัวและติดต่อกับเรือนจำเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันส่วนปีเตอร์นั้นก็สั่งให้ปิดข่าวเหตุโจมตีฟินแลนด์เพื่อโฟกัสในการช่วยเหลือตัวประกันทางด้านมาลีนั้นก็ยืนยันว่ามีคนที่สนับสนุนเงินทุนให้คนกลุ่มนี้อยู่และแม็กก็บอกกับมาลีว่าซิลเวียอยู่กับนายพลโมเรลแต่มาลีก็บอกว่าซิลเวียดูแลตัวเองได้และมาลีก็สั่งให้แม็กสรุปข้อมูลข่าวกรองและส่งให้เธอโดยด่วนต่อมาวาซาก็โทรหาแม็กเพื่อทวงสิ่งที่ขอแม็กเนี่ยก็มีข้อแม้ว่าผู้นำฟินแลนด์ต้องปลอดภัยก่อนสิแล้วค่อยคุยเรื่องพ่อของเขาซึ่งในตอนนั้นวาซาก็เริ่มหงุดหงิดก่อนที่จะเอาโทรศัพท์ยื่นให้ท่านโคสกีวูโอคุยกับแม็กวาซาเนี่ยก็ถามว่าพอใจยังล่ะแม็กก็ถามกลับว่าแน่ใจหรอที่พ่อถูกใส่ร้ายวาซาเนี่ยก็ไม่ตอบและยืนยันจะเอาเงิน100ล้านยูโรในบิตคอยน์เพื่อเป็นค่าไถ่โดยเงินมหาศาลขนาดนั้นค่อนข้างลำบากใจสำหรับแม็กวาซานั้นก็ย้อนไปว่าก็ให้การคลังจัดการมาสิซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้เต็มไปด้วยความคลุมเครือและความอึดอัดต่อมาเฮลิคอปเตอร์ก็ได้เข้าสู่น่านฟ้าเฮลซิงกิซึ่งมีมอริสลาฟลงมาโดยมีลูกน้องของวาซ่าบางส่วนไปรอรับแม็กเนี่ยก็บอกกับวาซ่าว่าบอริสลาฟมาถึงแล้วและเรื่องเงินก็กำลังจะโอนมาแล้วหวังว่าไม่ลืมเรื่องข้อตกลงในการปล่อยตัวประกันด้านอันเนียนั้นก็บอกกับวาซ่าว่าเงินเข้ามาถึงแล้วและเป็นคำสั่งให้วาซ่าฆ่าท่านโคสกีวูโอทันทีวาซ่าที่ได้คำสั่งใหม่ก็นิ่งอยู่พักหนึ่งและพวกมันก็บังคับตัวประกันที่เหลือให้ใส่หน้ากากสวมชุดดำปกปิดแล้วเตรียมพาหนีไป ต่อมาหน่วยสวัสด์ก็เข้ามาในตัวทำเนียบ ซึ่งแม็กนั้นก็อยู่ในกลุ่มหน่วยสวัสด์ด้วย ก่อนจะมีการปะทะกันโดยกลุ่มของวาซ่าเป็นคนเริ่ม วาซ่าก็สั่งให้ทุกคนหนีไป และฝั่งของแม็กก็เลยจัดการพวกของวาซ่าทีละนิด แล้วแม็กก็ได้ชิงตัวประกันบางส่วนมาได้ ซึ่งต่อมาแม็กกับกลุ่มบางส่วนก็ลงมาชั้นใต้ดิน เพราะเป็นจุดที่มีไฟฟ้าเข้า แม็กก็ได้เข้าไปชั้นใต้ดินอย่างระวังตัว ส่วนปีเตอร์ก็คุยกับนีลุนเพื่อบอกพิกัดท่านโคสกีวูโอ และตอนนี้ท่านโคกิสวูโอเป็นตัวประกันอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ด้วย จะมายิงตอนนี้ไม่ได้ ด้านแม็กก็ได้ฉายเดี่ยวมาที่ชั้นใต้ดิน และแม็กก็มั่นใจว่าพวกวาซ่าได้พาบอริสลาฟหนีไปทางนี้แน่นอน ซึ่งมันก็จริงนะครับ พวกวาซ่าเนี่ยหนีขึ้นรถไปและนำไปแล้ว ด้านแม็กก็เรียกรถที่มาถึงแยกนั้น และให้มุ่งหน้าไปยังพิกัดทันที ซึ่งวาซ่าก็กำลังจะหนีไปเส้นทางนี้ ส่วนฝ่ายไอทีเนี่ยก็ตรวจสอบ GPS และก็พบว่าวาซ่าที่กำลังผ่านไปที่กองบัญชาการกลาโหม ด้านนีลุนก็รายงานให้แม็กอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการไล่ล่ากันอย่างดุเดือด แม็กก็เลยตามพวกนั้นไปอย่างไม่ลดละ จนกระทั่งเข้ามาถึงสนามบิน และตอนนั้นรถที่พวกวาซ่าพาหนีก็ได้เกิดพลิกคว่ำแต่วาซ่านั้นมันก็หนีไปได้ เพราะมันเปลี่ยนรถออกมาได้ทัน นีลุนเนี่ยก็บอกว่าเครื่องบินไม่สามารถขึ้นได้ จะต้องรอจนกว่าวาซ่าจะมาถึง และนั่นก็เป็นจังหวะที่วาซ่าขับรถหนีออกมาแล้ว ซึ่งลูกน้องของวาซ่าก็โทรถามวาซ่าว่าให้มาที่สนามบินหรือจุดนัดพบ ด้านวาซ่านั้นก็บอกให้ไปจุดนัดพบทันที ส่วนซีเวที่อยู่ในกลุ่มนั้นก็ได้จัดการกับพวกมันคนหนึ่งก่อนที่เธอจะคว้าปืนยิงพวกมันได้อีกหนึ่งคน และพวกมันก็เอาซีเวียขึ้นเครื่องบินไป ส่วนพวกของนีลุนก็ได้เข้ามาดูคนที่ไม่ได้ขึ้นเครื่อง จนรู้ว่าคนที่ถูกยิงคือท่านโคกิสวูโอ และภรรยาของเขานั้นก็ร้องไห้อ้อนวอนให้ช่วยสามีเธอด้วย ส่วนแม็กก็มาหานีลุนเพื่อดูพิกัดในการหลบหนี ซึ่งการกระทำของวาซ่ากลายเป็นอาชญากรโลก ด้านมาลีก็รายงานจากนาโต้ว่าจับได้ว่าเครื่องบินจะผ่านพ้นด้านฟ้าเบลารุส จึงมีความเป็นไปได้ที่พวกติตอฟอยู่เบื้องหลัง ซึ่งมาลีก็มั่นใจว่าวาซ่าต้องการแค่ช่วยพ่อของเขา แต่มีอีกคนอยากให้สั่งฆ่าท่านโกกิสวูโอ บนเครื่องบินตอนนี้โทมานั้นก็คุมนักบินอยู่ตลอดเวลา แต่นักบินคนนี้แท้จริงแล้วเขาเป็นตำรวจที่มาจัดการพวกนี้ แล้วเขาก็อัดคนหนึ่งของพวกวาซ่าไปแล้วแย่งปืนมาได้ ซึ่งการยื้อแย่งปืนนั้นก็ทำให้ปืนพาดมาที่บอริส วาซ่าเดี๋ยวก็ได้เข้ามาดูอาการพ่อด้วยความเป็นห่วง แต่บอริสลาฟเสียเลือดมากทำให้วาซ่าต้องเสียพ่อตัวเองไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ส่วนด้านแม็กก็เดินมาชี้แจงว่าคนที่อยู่บนเครื่องบินคือคนที่ฆ่าประธานาธิบดี แต่ทางรัฐบาลฟินแลนด์ขอจัดการด้วยตัวเองดีกว่า แม้ว่าแม็กจะบอกว่ามีคนอยู่ในนั้น แต่คนหนึ่งของรัฐบาลก็พูดว่าถ้าเขาน่านฟ้าเบลารุสก็ทำอะไรไม่ได้ และนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนบอกเขาเรื่องการเสียชีวิตของประธานาธิบดี และจะต้องเลือกตั้งใหม่ ทางด้านวาซ่านั้นก็เสียใจมากเรื่องของพ่อเขา ตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้พูดคุยกันดีสักเท่าไหร่นัก แม้แต่ตอนตายก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลย กลับมาที่ปีเตอร์ที่มานั่งคุยกับแม็ก มีแค่จดหมายแสดงความเสียใจต่อฟินแลนด์ แม็กนั้นก็ถามปีเตอร์ว่าจะไปเบลารุสยังไงดี ปีเตอร์ก็บอกว่ามารีนั้นคือด้านมืดของ EU ดีๆนี่แหละ และเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรไม่ได้มาก แม้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากปีเตอร์ไม่ได้ ก็เลยไปคุยกับมารี เธอบอกว่าไม่มีทางที่จะส่งหน่วยจู่โจมข้ามประเทศ แม็กเนี่ยก็ยืนยันว่ายังมีเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอ และเธอเคยให้ซีเวียทำงานที่นี่ มารีนั้นก็บอกว่าได้ แต่ให้ได้แค่กล้องจับภาพ และสกัดกั้นที่ชายแดนเท่านั้น ซึ่งเธอก็บอกว่ามีทหารรับจ้างที่ชื่อโจเนซี่และซินแคร์เป็นทหารรับจ้างที่เข้าใจพื้นที่นี้ดี แล้วก็แนะนำให้แม็กไป ต่อมาแม็กก็ได้บุกมาที่โกดังแห่งหนึ่ง แต่ไม่มีใครอยู่เขาเลยบุกเข้าไป เพื่อเอาของกับเฮลิคอปเตอร์ด้วยตัวเอง จากนั้นเขาก็เข้าสู่ด้านฟ้าเบลารุสเพื่อช่วยซิลเวีย และจัดการกับพวกตีตอบ ในตอนนี้ที่ฐานทัพอากาศเบลารุส พวกวาซาก็ควักเงินก้อนโตเพื่อเอาอาวุธกับกองทัพเบลารุส พร้อมกับแนะนำให้ไปที่ตะวันตกและอย่ากลับมาอีก และนั่นก็ทำให้วาซาและพรรคพวกเข้าเมืองมาได้อย่างราบรื่น ด้านอันเนียหลังจากสั่งการจนสำเร็จ เธอก็รีบออกจากเฮลซิงกิทันที และข่าวการลอบสังหารประธานาธิบดีก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วโลก ซึ่งกระทบต่อสถานะสมาชิกของ EU เป็นเวลาเดียวกัน ที่เขตแดนเบลารุส แม็กก็เจอโจเนซี่นายทหารผิวสีกับซินแคร์ซึ่งเป็นเพื่อนของเขาที่มารอรับแม็ก โจเนซี่ก็บอกว่าไปทางแม่น้ำได้แต่เสี่ยงหน่อย หลังจากนั้นแม็กต้องฉายเดี่ยว แล้วเริ่มลงมือในการช่วยซิลเวีย ในตอนนี้พวกของวาซ่าอยู่ในรถ และก็ได้เข้าสู่เบลารุส ส่วนแม็ก โจเนซี่ ซินแคร์เขาเนี่ยก็ได้เข้ามาถึงแหล่งกบดานของพวกมันในเบลารุส และพวกมันก็นัดเจอกับพวกตีตอฟ ซึ่งวาซ่าก็ได้เจอกับลีโอนิดซึ่งเป็นพวกตีตอฟ แต่ในตอนนั้นพวกตีตอฟก็สั่งเก็บคนที่เหลือจนเหลือแค่ซิลเวียกับนายพลโมเรลที่ถูกคุมหัวอยู่ทั้งคู่ และวาซ่าที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งในตอนนี้มาลีก็รายงานให้กับแม็กทราบว่า ตอนนี้พวกของวาซ่ามีบางส่วนถูกพวกตีตอฟจัดการ และฝั่งแม็กโจเนซี่ซินแคร์ก็คอยซุ่มดูอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งแม็กจะต้องใช้เดี่ยวเข้าไป พอเข้าไปในโรงงานเก่าๆ ซึ่งนั้นก็เต็มไปด้วยนักแฮกเกอร์มือฉมังเต็มไปหมดลีโอนิดชมว่าวาซ่าทำได้ดีมากที่ฟินแลนด์ และเอาตัวนายพลโมเรลกับซินเวียมาด้วยลีโอนิดก็จำหน้าซิลเวียได้เพราะซิลเวียเคยยิงยูริลูกชายของเขามาก่อน และรู้ว่าเธอคือสายตำรวจ ส่วนด้านพวกของแม็กในตอนนี้โจเนซี่ก็บอกว่าถ้าจะไปทางท่อ สามารถไปได้เพราะเป็นจุดอับสายตา แล้วแม็กก็ค่อยๆคลานไปออกจากตรงนั้น แม็กเข้ามาทางท่อระบายน้ำซึ่งเป็นจุดที่โจเนซี่แนะนำส่วนพวกตีตอบมันเนี่ยก็ดึงซิลเวียกับนายพลโมเรลแยกออกไป ด้านลีโอนิดก็ได้ขอใช้ม่านตากับนิ้วของวาซ่าสแกน แต่ลูกน้องนั้นก็ล็อกวาซ่าแรงพอควร นายพลโมเรลก็สงสัยว่าที่นี่ที่ไหนกันซิลเวียเนี่ยก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน แล้วพวกเขาก็ถูกพาไปอีกห้องหนึ่ง แต่มีสมุนของลีโอนิดคุมตลอดเวลา ด้านแม็กก็เข้ามาในตัวโรงงานเก่า และต้องหลบหลีกพวกสมุนที่มาลาดตระเวน ด้านมาลีก็บอกกับแม็กให้ก้าวผ่านประตู และชิดผนังไว้ แล้วเขานั้นก็เข้ามาข้างในได้ทัน ส่วนลีโอนิดก็ถามนายพลโมเรลว่าพร้อมจะแถลงการชีวิตของตัวเองหรือยัง ให้บอกว่านายพลโมเรลสนับสนุนฝั่งรัสเซีย ด้านนายพลโมเรลนั้นก็ไม่ยอม และสั่งให้เอเลนาสมุนอีกคนหนึ่งนำชุดมาให้นายพลโมเรลเปลี่ยน ส่วนมาลีก็บอกทิศทางให้แม็กจากทางไกลเป็นระยะ และเห็นว่าวาซ่าถูกจับกุมไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งมาลีนั้นก็ย้ำว่าต้องพานายพลโมเรลออกมา แต่ในตอนนั้น GPS ของแม็กก็ไปที่ห้องขังวาซ่า แม็กก็ได้เข้ามาที่ห้องขังวาซ่า ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่วาซ่าที่นั่งบนเก้าอี้ ซึ่งแม็กนั้นก็บอกกับวาซ่าไปว่าเป็นคนทำพัง ทั้งที่ข้อตกลงเรื่องตัวประกันอย่างสันติ ทันใดนั้นก็ได้มีสมุนของลีโอนิดเข้ามาจู่โจมแม็ก วาซ่าเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยแม็กและเตะเสยเข้าไปที่คางจนมันล้มลงไป และแม็กก็ยิงมันหลายนัด แล้วเอาปืนมาจ่อวาซ่าถามนายพลโมเรลกับซินเวียอยู่ที่ไหน วาซ่าเนี่ยก็บอกว่าตึกข้างๆนี่แหละแม็กถามว่าใครช่วยตอนที่อยู่ฟินแลนด์วาซ่าก็บอกว่าพวกรัสเซียช่วยไว้และเขาก็รู้ชะตาว่าแม็กนั้นต้องจัดการเขาแล้วแม็กก็ส่งมีดให้วาซ่าและบอกว่าอย่ามาใกล้เขาแล้วหนีออกจากห้องไปทางด้านนายพลโมเรลก็แถลงการตามคำสั่งของลีโอนิดเรื่องการ take action ของ EU ซึ่งการแถลงการนั้นเป็นการขู่บังคับหากไม่ทำคนที่ตายคือเขาพอนายพลโมเรลแถลงการเสร็จคิวต่อไปก็คือซินเวียเนี่ยก็บอกว่าคนที่ถูกยิงที่เอสโตเนียคือลูกชายของลีโอนิดที่ลีโอนิดยังค้างคาใจเรื่องการตายของลูกชายเขาและต้องการให้ซินเวียสารภาพความผิดเรื่องการฆ่าลูกชายของเขาซะและลูกของซิเวียอยู่ที่สวีเดนจะไม่เป็นอะไรซิเวียเนี่ยก็ไม่ยอมด้านลีโอนิดก็ได้เอาปืนจ่อและสั่งให้อ่านตัวเลื่อนของแถลงการพอมีการแจ้งเตือนว่าตัวประกันหลบหนีซิเวียเนี่ยก็จัดการกับลีโอนิดและสมุนทุกคนที่อยู่ในนั้นแต่ลีโอนิดกับเอเลนาก็หนีไปได้ด้านซิเวียนั้นก็บอกกับนายพลโมเรลให้คว้าปืนบนช่องกระจกมีประตูหนึ่งบานซิเวียเนี่ยก็ได้ให้นายพลไปเอาเสื้อและออกไปจากประตูบานนั้นส่วนเธอจะยิงสกัดพวกมันและรีบหนีไปเป็นจังหวะที่แม็กวิ่งมาถึงที่หมายพอดีแต่ก็ได้ยินพวกมันให้ตามล่าบนดาดฟ้าจนรู้ว่าลีโอนิดกำลังตามล่าซิเวียกับนายพลโมเรลอยู่ด้านลีโอนิดก็สั่งให้ลูกน้องตามล่าซิเวียกับนายพลโมเรลที่หนีไปบนดาดฟ้าส่วนวาซ่าเองนั้นก็คว้ารถ SUV หนีออกไปได้จนพวกมันบางส่วนก็ไล่ล่าวาซ่าที่หลบหนีด้วยเช่นกันด้านซิเวียกับนายพลโมเรลก็หนีขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าเธอให้นายพลยิงสกัดกั้นไว้ก่อนส่วนเธอนั้นก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากขนส่งทางอากาศแล้วก็ได้ยิงพวกมันไปด้วยด้านมาลีนั้นก็สั่งให้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยซิเวียส่วนซิเวียกับนายพลโมเรลก็สกัดยิงพวกมันอย่างเต็มที่จนกว่ากำลังส่งทางอากาศจะมาที่ด่านฟ้าส่วนแม็กนั้นก็ขึ้นมาบนด่านฟ้าและเป็นจังหวะที่เห็นลีโอนิดเรียกพรรคพวกมาตะบันกับซินเวียกับนายพลโมเรลที่ด่านฟ้าอยู่แม็กนั้นก็เข้าไปช่วยซิเวียกับนายพลโมเรลจนรู้ว่าซิเวียกับนายพลโมเรลหลบอยู่ทางนี้ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นั้นก็เริ่มตึงเครียดเมื่อเบลารุสส่งกำลังทางอากาศมาด้วยระยะ300 เมตรจึงบอกให้เฮลิคอปเตอร์รหัส Ghost One เข้าพื้นที่บาโวแม็กนั้นได้โยน smoke bomb เพื่อส่งสัญญาณ SOS จากเฮลิคอปเตอร์รหัส Ghost One ซึ่งจะเข้าภายใน 20 นาทีซิเวียนั้นก็ขอให้แม็กโยน smoke bomb อีกรอบและนั้นก็เปิดทางให้ซิเวียพานายพลโมเรลหนีไปที่เฮลิคอปเตอร์อย่างปลอดภัยแต่ทว่าพวกลีโอนิดนั้นก็เอา RPG ยิงแต่เฮลิคอปเตอร์ก็หลบทันได้อย่างเฉียบเฉียดส่วนแม็กก็ฉายเดี่ยวสกัดกั้นพวกมันเพื่อให้ซิเวียปกป้องนายพลโมเรลแต่เขาได้ก็กระสุนหมดก่อนจนต้องเติมกระสุนไปและสู้กับพวกมันไปเขาจึงตัดสินใจโดดลงมาชั้นล่างด้วยสลิงแล้ววิ่งหนีทั้งกระสุนทั้งปืน RPG แต่เขาเนี่ยก็รอดมาได้ส่วนโจเนซี่และซินแคร์ก็ได้ซุ่มยิงพวกลีโอนิดและช่วยแม็กที่หนีออกมาจากพวกนั้นแล้วภาพก็ตัดไปในตอนนี้ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียอันเนียไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งเธอนั้นก็ไปพบกับคนของหัวหน้าที่นั่งสวีทกับสาวข้างตัวอยู่ซึ่งในตอนนี้วาซ่าก็ลี้ภัยไปแล้วและต้องการให้อันเนียกลับไปหาวาซ่าและกำจัดเขาทิ้งซะทางนายใหญ่ก็สั่งให้ทำแบบนั้นอันเนียเธอเองก็รับคำสั่งแต่ก็สังหารคนของนายใหญ่ขณะกินข้าวเต็มคำจนสาวข้างๆกรีดร้องด้วยความตกใจและเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงอำมหิตว่านี่คือหัวหน้าของเธอสั่งมาและเดินออกไปอย่างเชิดๆพร้อมกับสั่งให้คนของนายใหญ่เก็บกวาดคนนี้ออกไปซะ ที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากที่นายพลโมเรลรอดชีวิต ก็ได้มีมือสังหารในชุดพยาบาลฉีดยาเพื่อฆ่าเขาทิ้ง แต่คนที่อยู่ในแผนไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายพลโมเรลเลย และมือสังหารชุดพยาบาลคนนั้นคืออันเนีย ด้านวาซาที่ลี้ภัยไปที่เตเนริฟเกาะคานาลี เพื่อนที่ทำงานในร้านเดียวกันก็บอกว่ามีคนมาหาวาซาและคนที่มาหาเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่อันเนีย เธอได้ชวนเขาไปเดินเล่น แต่วาซานั้นก็กลัวอันเนียอยู่ไม่น้อย เพราะเธอนั้นไม่ได้มาดีแน่ๆ วาซาเนี่ยก็ท้าให้เธอฆ่าเขาสิ แต่อันเนียเนี่ยก็ยื่นซองสีน้ำตาลให้เขา ซึ่งนั่นก็เป็นข้อมูลในการหนีไปที่บัวโนสไอเรส พอเธอยื่นข้อมูลให้ก็บอกอีกว่าที่นู่นนั้นจะมีคนช่วยเขา แล้วอันเนียเนี่ยก็เดินจากไป ส่วนมาลีตอนนี้ก็อยู่ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส แม็กก็ได้มาหามาลีที่นั่งคนเดียวอยู่ ซึ่งมาลีนั้นก็ไม่คิดว่าแม็กจะรอดออกมาได้ และดีใจที่เขากลับมา มาลีเนี่ยก็บอกเหตุผลที่ต้องทิ้งแม็กไว้ที่เบลารุส ส่วนแม็กนั้นก็ถามกลับว่าทำไมประธานาธิบดีถูกฆ่า มาลีก็บอกว่าประธานาธิบดีเป็นคนควบคุมความคิดของชาวฟินนิช และดันให้ฟินแลนด์เขาร่วมกับนาโตและพวกตีตอฟก็ขัดขวางเขาไม่ให้ทำ แม็กก็ถามต่ออีกว่าพวกตีตอฟหนีไปหรอ มาลีก็ยืนยันว่าเราจัดการเขาได้แน่ และแม็กนั้นก็ถามถึงวาซ่า มาลีก็บอกว่าหลังใช้เสร็จเขาก็หมดประโยชน์ มาลีถามเขาอีกรอบว่าพร้อมไปทำงานกับเธอหรือยัง แล้วเธอก็เดินออกไป ส่วนทางด้านซิลเวียในตอนนี้ก็ได้ใช้ชีวิตกับลูกในสวีเดนอย่างมีความสุข และซิลเวียก็มาหาแม็กในช่วงฤดูหนาว ซึ่งแม็กก็ขอคุยกับเธอ ซิลเวียนั้นก็แซวว่าคนอย่างเขาไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ โดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 5.3 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 46%และสุดท้ายก่อนจากกันนั้น ผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ